สวัสดีค่ะ พี่น้องเอ้ย ข่อยก็จะแม่นมาเจอหมอดีคักซะเด้อหมู่เจ้าฟ้าวมาเฮ็ด นำหาจนพอแรงตั้งแต่กี้มันไปอยู่ไสมันจั่งบ่บอกว่าเป็นหมอเป็น ผู้เฮ็ดเก่งปานนี้ นั่นผู้เฮ็ดไปก่อน หมุนข้อให้กัน ปานว่าตั้งศูนย์รถ เออบ่เคยเห็นอีหลีไม่ได้ไม่ได้โฆษณานะพูดจริง เนี่ย นี่แหละหน้าตาหมอคือคนนี้ค่ะ ไม่ได้ไม่ได้โฆษณา คือความจริงเลย จะได้เฮามานั่งเอา จะได้จั่งสิว่าเอาหันไปหันไปหันไป จากจากข้อที่จากข้อที่หมุนเอียงบ่ค่อยได้ เขาเฮ็ดได้ เออ เก่งเก่งยอมรับว่าเขาเก่งอีหลี นั่นผู้เฮ็ดแต่ก่อนน่ะย่างไปกินน้ำอยู่ตู้เย็นน่ะพี่น้อง จั่งใดจั่งว่า เออ ดีขึ้นส่วงพะนะ ส่วงก้าวขาได้เลยว่าซั่นว่า ป๊าดมันดีปานนั้นอีหลีติว่า ดีอีหลียอมรับว่าเขาเฮ็ด เจ้าของบ่แม่นอั่น ผู้เฮ็ดเนาะก็คิดในใจว่า เออ จั่งใดสิเซา ที่แท้เขาดึงมือ มือหมอเขาทำทุกวัน มือเขาแข็งดูสิ เขาเก่งมาก เก่งจริงๆพี่น้องเอ้ย
สวัสดีค่ะ ขออนุญาตด้วยค่ะ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตสัมภาษณ์เนาะค่ะเนาะสำหรับวันนี้สุภาพรนะคะ ออกนอกพื้นที่เด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อมาอยู่อ่าบ้านหนองไผ่เด้อจ้าติดติดบ้านหนองแสนเนี่ยแหละค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ออกจากร้านแลนชุยมาได้บ่หันนะคะ อาการเป็นยังไงบ้างคะสำหรับวันนี้คะ
ชาต้นแขน
ชาที่ต้นแขนนะคะ
แขนครับ
แล้วก็ปวดเอววะ
ปวดเอวนิดหน่อย
ปวดเอวแล้วก็ชาขานะบ่
ครับ
ปวดขาชาขาแล้วก็ต้นคอ
ครับ ครับ
ตาปวดหัวนำบ่ค่ะ
นิดหน่อยครับ
ปวดหัวนิดหน่อยนะบ่นิดหน่อยละเบิ่งลักษณะแล้วปวดแขนปวดแขนปวดไหล่แล้วก็ชาอ่าปวดศีรษะนะคะเขาบ้านๆเฮาเอิ้นว่าปวดการข้อขึ้นหัวเด้อค่ะเด้อสำหรับวันนี้นะคะ
ครับ ครับ ครับ
สุภาพรอ่าก็ขอสอบถามเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะเด้อก็ต่อไปก็จะเป็นการนวดเนาะค่ะเนาะเปิดสอบถามอาการเนาะค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับ
ขออนุญาตด้วยค่ะอาเจ็บไส้ปวดใส่เนาะค่ะ
ขาเนี่ยหมดโต
ขา
ตรงข้าม
อ๋อมองได้
ปันท้ายนี่
อ่า
ขาไป
เจ็บ
แล้วก็หัวมันเป็นเป็นเป็นเส้น
อ่าตรงตรงไล่เด้
แม่นไล่ก็เป็น
อ่าโอเคถ้าไล่เป็นหนูอยากให้ยกแขนขึ้นว่า เออ นั่งตรงๆแล้วก็ ยกขึ้นสุดเบิ้งยก เออแนบแนบหูแนบหูโอเคแนบหูโอเคแต่ว่าเหยียดไปตรงปันไดได้ซ้ำนี้นะ โอเค ไปทางหลังก่อนทางหลัง
ช่วง
หลังนี่หลังนี่เฮ็ดข้างใต้ข้างใต้ ข้างใต้ เดี๋ยวนะเฮ็ดแบบพี่นุ่น สิเบิ่งว่าสิเบิ่งว่าได้ซ้ำใด โอเคได้ซ้ำนี้เนาะเอาละข้างนั้นเอา โอเคอู้ได้ซ้ำนี้เป็นบ่
แล้วนี่
จ้ะโอเคนอกนอกของมองอื่นกับบ่เจ็บบ่ปวดมันบ่ก็คือเน้นสามตัว
ระบบเส้น เป็นว่างๆเลยเดี๋ยวมัน งานหนักเลย
อ๋ออ๋อปวดหัว
เออ
ว่าง่ายๆคือปวดหัวเรากลับไปสิไปหาวิน เออ
มันเป็นเรื่องนี้เรื่องว่างเป็นแค่เส้นนั่นนะ
อ๋อ อ๋อโอเคขอบคุณค่ะแนบชิดหูแนบชิดช่องสองขางเลยเป็นยังไงบ้างคะนวดเหยียดขามาพี่เหยียดขา
แล้ว
ถอยหลังนิดนึง ถอยหลังนิดนึง อ่าถอยหลังเหยียดขาตรงๆเลยเหยียดเหยียดตรงๆเลยเหยียดเลยปะ
เดี๋ยวต้อง
นั่งเหยียดมาเหยียดมาตรงๆทั้งสองขา
ได้ จังซี่แล้วติ
อ่าแม่นค่ะ สวัสดีค่ะ หนูขออนุญาตสัมภาษณ์ด้วยค่ะสำหรับอันนี้อาการเป็นจังไดคะ
อาการไอ้เหมือนกับว่าเส้นมัน
อ่าอาการ
เอ่ออยู่ฝั่ง สะโพก ด้านขวา
อันนี้คือเจ็บอ่าสลักเพชรเป็นปะ
บ่รู้จักว่าสลักเพชรหรือบ่สลักเพชรก็ประมาณนั้น สลักเพชร
ปวดชาลงขาบ่
มันบ่ได้ชาดิมันเป็นแบบ แบบปวดปวดแป๊บอยู่ข้างในอะนะ
เวลาเฮายางสะเทือนเสียบเดียดคันยางไปทางเลี้ยวซ้ายทางขวาก็คือเสียบแม่นบ่
อ่าอ่าอ่า แม่ เสียบเยียดอยู่ฝั่งขวา
อ๋อมันยังบ่ทันได้ลันเขาพอปานใดแต่ว่าเดี๋ยวลูกขอเช็คดูก่อน
จ้ะ
ขออนุญาต เป็นได ตึงบ่ เจ็บบ่ มันรู้สึกตึงด้านหน้าด้านหลังด้านหน้าบ่ด้านในด้านนอก
ถ้าตึงกับด้านนี้แต่เพราะว่าเขาคงด้านนี้นะเพราะว่าเขาบ่ได้เฮ็ดเสมอ
โอเค อ่ะยันมา หรืออยากเบิ่งแรงว่ามันแห้งเท่าใด
อืม
ยันมา โอเคบ่ปานใดอ่ะ ชิดสองข้างหู ชิดขึ้นสองข้าง ยกขึ้นเลยค่ะสองข้างปวดร้าวไหม ปวดร้าวไหม
อืม
บ่ปวดร้าวมันบ่บ่ปวดแล้วนะ
หลังบ่ปวดบ่หยัง
แล้วแขนนี่เด้
แขนก็บ่ได้ปวด
เวลายกขึ้นเหนื่อยบ่
บ่
โอเคเอาลงจากเอาเฮ็ดขึ้นเลย โอเคเอาด้านมันมา เอาเอาลงทีเดียวทีละขา เอาทีละขาไป อันนี้โอเคเอาปล่อยลงปล่อยปล่อยทางนี้ลง เวลาเฮ็ดจังซี่รู้สึกอ่าคัดนี่บ่
บ่
บ่คัดเลยนะ แต่ว่าอาจจะคือเวลาเฮาย่างเฮาสิเจ็บตรงนี้อย่างเดียว
อืม
สลักเพชรอย่างเดียว
สลักเพชร
จ้ะโอเคพวก
นี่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 มองนี่มันสิแป๊บขึ้นมาหอนนี่ลงไปนี่
แขนปวดบ่ไหล่
บ่ บ่บ่
ต้นคอหัว
หัวนี่มันเป็นไมเกรนอยู่อยู่อยู่เรื่อยๆ ปวด
ปวดไหมเกณฑ์ตาความมัวน้ำบ่
แม่น
โอเคขอบคุณมากมากค่ะที่ให้ข้อมูลนะคะนอนหงายเลยจ้ะ
อันนี้ก็จะเป็นนวดไทยธรรมดานะคะเนาะ
จ้ะ
แต่บอกว่าแก้อาการบ่กะ บ่ซักเท่าใดเนาะ
การ มานวดไทยบ่แก้อาการบ่ก็คือมันก็มีอาการก็อยากให้เฮ็ดน่ะเนาะ
ถามหน่อย จ้ะ ธรรมดาแล้วค่ะถ้ามาแก้อาการมันก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งสำหรับหนูแก้อาการอยู่นี่ของหนูสิมีอ่าสี่ร้อยห้าสิบแต่ว่าหนูก็จะเอาแค่สามร้อยห้าสิบ บ่สี่ร้อยถ้วนแต่ว่าหนูเอาแค่สามร้อยห้าสิบแต่ว่าอันนี้คือหนูจะนวดอ่าปกติให้ธรรมดาให้แต่ว่าหนูก็จะแก้ อ่ากดให้
จ้ะโอเค
คลายนิดหน่อยเนาะ
จ้ะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
จ้า โอเค ขอบคุณค่ะ สัมผัสด้วยค่ะเด้อสำหรับมื้อนี้เป็นจังได๋คะอาการ
เมียลากไปในตู้ซื่อ
มีหลายนะโตซื่อๆบ่มีบ่ได้มีอาการอิหยังพิเศษจ้ะ
อืม
เดี๋ยวอ่ะเหยียดขาออกมาค่ะ เหยียดขาออกมานั่งตรงเลยนั่งตรง มาอยู่ด้วยค่ะนั่งตรงๆเออ
นั่งเลย
พอสิได้รู้ว่าอาการมันเป็นแนวใดนะ
บ่ไปมาแข้งเลย บ่ไปมาแข้ง
อาดันมาดู ตึงมากบ่
นะ
ตึงมากบ่ที่นี่ปวดจริงๆอ่านั่งตรงๆเอามือชิดมือสองข้างขึ้นเลย
บอก
ปล่อยเลยอย่าตรงขึ้นไป อย่าให้ตรงเราวะปวดบ่ ปวด จนพอบ่ปวดอะไรบ่
แม่นอยู่พ่อ ก็บ่หลาย
เราขึ้นเราเราไปน้ำแข็งหรือว่าเราลงมาน้ำผีหรือว่าปวดน้ำสันหลัง
เป็นช่วงชั้นหลัง
ปวดสะบักหลังสะบักไหล่หลังใช่ไหม
อ่า
อ่ะโอเคลงค่ะเอาที่ละข้างขึ้น
อ่ะ
เดี๋ยวจะมีแม่นบ่
แม่
เวลาหนักขึ้นจังสิปวดบ่
บ่บ่บ่
ช่วงนี้ ไหล่หลัง
ไม่ก็ เดี๋ยวไม่ก็บ่บ่บ่ปวด
อ่าข้างนี้ค่ะ
เนี่ยตัวมันเคยหลุดโบกแล้วอันข้างเนี่ย
อยากข้างในเลือดบวม
ข้างเนี่ย
แขนไหล่นิ้วบวมบ่
ไม่
เพราะว่ามือบ่ขึ้นเลยแหม
มือบ่ขึ้นเลย
ปกติคนเฮามันสิเอามือขึ้นฮอดเตียงนะ
ออกอยู่
แต่ว่าอันนี้บ่ขึ้นเลยนะคะมันสิดักหลังอยู่นี่เป็นเส้นนะคะเส้นนี้นะคะเด้โดนมากแล้ว เป็นลักษณะแล้วบ่ตะเกียบกล้วยแขนก็บ่ได้ อ่าบางเทื่อบางทีก่อนหน้าแต่ก่อนนี้ก็คือนี่แขนบ่ขึ้นเลยแม่นบ่
แม่นด้วยว่ามันมีโรคเป็นโรคหนึ่ง เป็นโรคพวกไม่โรคหนังแข็งมา
อ๋อ
โรคหนังแข็ง แต่ว่าเป็นโรคประจำ
อืมแต่ก็บ่บ่ถิ่มนวดนะคะบ่ถิ่มการนวดก็ต้องนวดประจำอ่าโอเคค่ะแต่ว่าหลักๆแล้วคือสำหรับมื้อนี้บ่ได้แก้อาการคือนวดผ่อนคลายเนาะ
แม่น แม่นแม่น
อ่าขอบคุณมากนะคะที่ให้ข้อมูลค่ะนั่นมาด้วยจ้ะ ตรงค่ะ โอเค
เคยนวดอยู่กรุงเทพฯหนึ่งมาบ้าง
ขออนุญาตด้วยจ้า อันเป็นจั่งใดมาเนาะ
อ๋อ เป็นมึนชาตามแขนค่ะ ลงมาปลายนิ้วแล้วก็รู้สึกว่าตึง
อ่า จ้ะ
ตึงหม้อง
จ้ะ
เขาเอิ้นหยัง
ตึง
นี่ไหม ข้างหลังลง
อ่านะขา
เออ
ขาขาข้างหลังด้านหลังอ่าแล้ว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 พวกพวกนำแขนนำหยังเดะ
จ้ะ ก็เป็นตึงค่ะเพราะว่าบ่บ่
อ่าอ่าอ่า
บ่เคยนวดจักเทื่อ
เออเออแล้วหัวล่ะปวดบ่
หัว บ่ บ่ค่ะ
คอก็บ่ปวดแม่นบ่แต่ว่าก็แค่มีมีมึนมึนปวดตาปวดหยังนิดหน่อย
บ่จ้ะ แม่น แม่นจ้ะ
เอออาการเนี่ยก็คือมันเป็นคล้ายๆกับว่าสะสมเนาะเราเฮ็ดงานหนักเนาะยกของยกหยังมันหนักซื่อๆแต่ว่าก็โอเคขอเช็กมือแหน่สุดสองข้างชิดหูอ่าโอเคได้นิดนึงบ่ปวดแม่นบ่
จ้ะ ตึงค่ะ
ไขว้หลังตึงมากแล้วนะไขว้หลังทีละข้างโอเคทางนั้นไหนจ้ะโอเคบ่ได้ฮอดพี่แม่นบ่ได้แค่นี้แม่นนะ
ว่าถึง
อ่าแสดงว่าข้างขวาข้างขวาสิมีปัญหานิดจักหน่อยเนาะอ่าโอเคขอบคุณมากค่ะ
เอาเจ้าว่าอันนี้ติเจ้าว่าไปขายของ
สวัสดีค่ะ สำหรับมื้อนี้เป็นจั่งใดเนาะค่ะอาการ
อาการก็ปวดปวดอยู่จั่งซี้ล่ะลูก ปวดจั่งซี้ล่ะแน่แน่ดังตุกกัก
ปวดสลักเอ้ยปวดอ่า
ฮะ อ่ะ
เปี้ยงบ้านเฮาเอิ้นปวดเปี้ยงเนาะปวดเปี้ยงทั้งสองข้างเลยขึ้นคอ
จ้า อืม แม่นจ้า
ขึ้นคอขึ้นหัวปวดหัวนำบ่
แม่น
ลงแอวบ่
กินข้าวเดี๋ยวนี้
อันนี้เหมือนอะส่งๆจั่งซี้ลูกเออ
มีหมดละส่งๆนำขาก็เป็นคือกันบ่แม่นบ่แม่นว่าบ่เป็นเป็นหมด
เออ เป็นเป็นคือกัน เป็นหมดโต
จ้าโอเค
แต่ว่าห่างสิให้เฮ็ดจักหน่อยพอ
เอายกแขนขึ้นก่อนชิดหูสองข้าง
เนี่ย
ตรงๆยกแขนแสดงว่ายกแขนบ่ได้
เออ
ยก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 ขึ้น
เฮ็ดจั่งใด
ยกขึ้นแบบนี้เลยยกขึ้นบ่ยกแขนแบบ
แสดงว่ามีต่อยเห็นเขาเลยนำมาเลย
โอเค
อืม
ชิดหลังหลังยกขึ้นได้บ่ได้ทั้งนี้บ่เอาหางนั้นมาบัดนี้เปลี่ยนเปลี่ยนข้างเอาอันนี้ออกเออเอาข้างนี้ขึ้นได้ซ้ำนี้เจ้
อืม จ้าเฮ็ดจั่งซี้ล่ะลูก
อ่าโอเค
โดนัทของหนู
เอาเอาลงเลยค่ะ
อ่าแม่
ตรงนี้ก็ปวดปวดไปหมดทุกด้านเลยโอเคค่ะขอบคุณนะคะที่ให้ข้อมูลค่ะ
อ่าจ้า
สำหรับวันนี้นะคะยายหลานจอมจุนเด้อค่ะเด้อสุภาพรนวดแผนไทยมาบ้านเนาะค่ะเนาะก็เลยได้เอ่อยายเล่าหัวมาบ้านก็เลยนำคนมาจ้าพี่น้องค่ะมาแก่บำบัดให้เราจะเข้ากันค่ะขอบคุณนะคะบ้านน้องแสนด้วยจ้าสวัสดีค่ะ
จ้า
คุณแม่ค่ะสำหรับวันนี้อาการเป็นยังไงเนาะค่ะ
อาการกับปวดแอวปวดแอวเออ
โอ้ท้องตัวนั้น
ปวดอันนี้น่วงท้องตัวนี้ไม่จองใส่แอว
อ่า ปวดแอว
เออ
ปวดแอวแห้ง
แอวแห้งมันขันเขาประกบมันสีมันไปว่าไรแต่เอาขึ้นมันสีมันสียอลงเพีย
อ๋อตอนนี้มันบ่
มันหยอลงเลย เออ
โอเค
ขันขันเขายางไปตรงๆก็สีหยอลงเลยว่ะ
เป็นไงตึงบ่โอ้ตึงแห้งเลยนะ
เหยียดมันขึ้นมา
ตึงขาฮะ
เป็นเส้นทุกไหวดี
เออแล้วก็อันยกแขนขึ้นชิดหูแบบนี้เลย
มันบ่ได้ได้ตัวนี้
ตึงไหมเจ็บมากเลยปวด ยกมาได้เลยเอาอีกอีกเออปวดเลยนะปวดบักคักเลยนะ
เออ
เออโอเค อันลงอันด้านหลังชี้ให้ทั้งเสียเฮ็ดขึ้นหลัง
เฮ็ดบ่ได้เด้
อ่าเอาเบิ่ง
ขึ้นได้ตัวนี้ตัวนี้ได้ฮอดนี้อยู่
อ๋อได้ซ้ำนี่เออ
แต่ว่าตัวนี้ขึ้นบ่ได้เนี่ย
บ่ได้เลย
เออแขนนี่
เอาเอาโอเค
แขนนี่นี่มัน คัดตัวนี้
ปวดบักคักเลยโอเคอ่านอนลงเลยจ้ะขยับขึ้นไปนิดนึงเนาะค่ะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะจะเป็นอันว่าแก้อาการนะคะเด้อแก้อาการให้คุณแม่หนูเนาะจ้ะเนาะขอบคุณหลายๆนะคะสู้ผู้สู้คนนะคะเด้อ ทำงานค่ะฟังคุณเลยจ้ะ ว่าไลฟ์เจอเลยค่ะ ใช่แล้วเลย ถุงมือใส่ถุงมือใส่ราคาอะไร ปวดกันนะคะเนาะ มาหลัง กำเอ้ รอบนะ ไปใส่ไปหาเออไป ไปไป ไปไป ใส่ไปอีกรอบ ไป ไป มา ไป ไป ไปให้ได้ เออ
ตึงอยู่แต่มันบ่เจ็บอยู่ด้านขวา
แข็งมากเลยอ่ะบอกเลยแข็งมากๆอ่ะ ปาดผลเห็นบ่ เวลาไปทนไป ทนเวลาบาดเจ็บให้ อ่าโอเคขอบคุณค่ะ finish program ค่ะขอบคุณมากค่ะ เอ๊ะ